สวัสดีครับในเช้าวันที่ 3 สิงหาคม 2566 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักร พันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกัน ในเช้าวันนี้ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 6 ข้อ 12 ถึงข้อ 15 พระคำได้กล่าวไว้ว่าคนไร้ค่าคือคนชั่วร้าย ที่เที่ยวไปด้วยวาจาคดเคี้ยว ตาของเขาก็ขยิบ เท้าของเขาก็ขยับนิ้วของเขาก็ชี้ไป ประดิษฐ์ความชั่วร้าย ด้วยใจตลบตะแลง หว่านความแตกร้าวอยู่เรื่อยไป เพราะฉะนั้นความหายนะจะมาถึงเขาอย่างปัจจุบันทันด่วน ฉับพลัน นั่นเองเขาจะแตกอย่างซ่อมไม่ได้เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้า ในพระธรรมสุภาษิตในบทนี้ในบทที่ 6 นี้ พระเจ้าได้ย้ำเตือนเราอย่างแรกก็คือ คนที่ไม่ดีคนที่ชั่วร้าย ด้วยคำพูดท่าที คำพูดที่จะออกมาจาก ใจของเขา และจะออกมาภายนอกครับ คือใจภายในของเขาทำให้ สิ่งนั้นที่เป็นความผิดบาปที่หมกมุ่นอยู่ในจิตใจของเขา แล้วก็ เวลาเขาทำอะไรเขาจะ มองเห็นแต่เรื่องผลประโยชน์ในเรื่อง ความหายนะมาถึงเขา และสุดท้ายก็คือว่า ความชั่วร้ายนี้จะทำให้เขา ไปคุยกับใครก็มีแต่ความแตกร้าวหรือคำพูดที่ท่าทีที่ไม่ถูกต้อง ฉะนั้นแล้วเราทุกคนที่เป็นลูกของพระเจ้าที่เราเป็นภาชนะของพระองค์เราจะต้องไม่มีสิ่งนี้ที่อยู่ในจิตใจของเราเราจะต้องให้พระเจ้าที่จะยก ความผิดบาปทุกอย่างคำพูดท่าทีการกระทำทุกอย่าง ที่อยู่ในใจของเราที่ขุ่นเคืองที่ ขมขื่นล่าขมขื่นทุกอย่างออกไปจากชีวิตของเรา เราจึงมาอธิษฐานร่วมกันในเช้าวันนี้ด้วยกันนะครับ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดวันนี้ข้าพงษ์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้า <coughs> ล้ำลึกแล้วก็ทำให้ข้าพงค์ได้รู้ว่าพระคำของพระเจ้า เป็นข้อพระคำที่ย้ำเตือนในชีวิตของข้าพองค์ที่จะมาในชีวิตของข้าพองค์ขอพระองค์ทรงโปรดชำระชีวิตของข้าพองค์ให้สะอาดบริสุทธิ์ให้เป็นที่โปรดปรานเพื่อที่จะรับพระพรที่มาจากพระเจ้าแล้วพี่น้องที่ได้ยินได้ฟังขอได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาจึงอธิษฐานฝากมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์